ถนนบรรทัดทองอุ้ยก่อนหน้านี้นะคะคึกคักมากค่ะพี่เปียกเคยไปไหมคะ
ไปครั้งเดียว
<laughs> ไปครั้งเดียวแล้วทำไมไม่ไปซ้ำ
ตอนฮอตฮอต เอ่อคนมันเยอะ
อ่า
แล้วก็ไอ้ร้านที่พี่ไปจะตั้งใจจะไปกินเนี่ยมันก็คนแน่น
อืม นะ
แล้วก็มันก็ไม่ได้ อร่อยว้าวขนาดนั้นอ่ะ
นั่นนั่นอ่ะอันนี้เราต้องชวนวิเคราะห์กันและถามผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้คุณเคยไปบรรทัดทองไหมแล้วไม่ไปซ้ำเพราะอะไรมันมีปัญหาอย่างนี้ค่ะว่าจากถนนที่เคยคึกคักวันนี้เงียบเหงาและผู้ประกอบการหลายรายก็บ่นเป็นเสียงเดียวกันว่ามันไม่คึกคักเหมือนแต่ก่อนเมื่อวานนี้เนี่ยรัฐมนตรีพาณิชย์ท่านลงพื้นที่ไปฟังเสียงผู้ประกอบการนะคะท่านก็เสนอมาสี่แนวทางที่จะฟื้นฟูท่านก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยบรรทัดทองมีศักยภาพจะเป็นแลนด์มาร์คสตรีทฟู้ดได้เลยดังนั้นต้องปรับกลยุทธ์เพื่อดึงคนกลับคืนสู่ถนนบรรทัดทองค่ะเรื่องนี้นะคะคุณจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมคณะผู้บริหารและผู้แทนจากหลายหน่วยงานลงพื้นที่ถนนบรรทัดทองเขตปทุมวันกรุงเทพค่ะก็ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมไปรับฟังปัญหาจากผู้ประกอบการตามนโยบายพาณิชย์พึ่งได้
อืม
ซึ่งถนนบรรทัดทองเนี่ยจริงๆก็เป็นย่านเศรษฐกิจสร้างสรรค์สำคัญนะคะแล้วนิตยสาร Time Out เนี่ยก็เคยจัดอันดับให้ที่นี่เป็นถนนที่เท่ที่สุดในโลกอันดับ สิบสี่ ปัจจุบันบรรทัดทองมีร้านอาหารกว่า สามร้อย ร้านนะคะสร้างรายได้หมุนเวียนหลายพันล้านบาทต่อปีแต่วันนี้กำลังเจอโจทย์ท้าทายแล้วค่ะพี่เปียกทั้งจำนวนนักท่องเที่ยวลดลงค่าเช่านี่โหดมากค่ะแพงขึ้นอย่างก้าวกระโดดแต่สวนทางกับอะไรคะกำลังซื้อ
อืมอืม
เศรษฐกิจไม่ดีนะคะทีนี้รัฐมนตรีพาณิชย์ท่านก็ย้ำค่ะว่าถนนบรรทัดทองเนี่ยมีศักยภาพมากพอจะพัฒนาเป็นแลนด์มาร์คสตรีทฟู้ดระดับโลกได้แต่ต้องอาศัยความร่วมมือของทุกฝ่ายจึงได้จัดตั้งคณะกรรมการผู้ประกอบการนะคะเพื่อกำหนดเอกลักษณ์และอนาคตร่วมกันอย่างยั่งยืนฟังเสียงท่านรัฐมนตรีค่ะ
ผมว่า ปัจจัยที่สำคัญของการ บรรทัดทองคือการการทานอาหารนะสตรีทฟู้ดเนี่ยผมว่าคนไทยก็ต้องทานด้วยกัน เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถึงแม้นักท่องเที่ยวจะลดอ่ะเราก็มีนักท่องเที่ยวไม่ใช่จีนอย่างเดียวนะ ทำไงให้เขาเข้าใจว่าตรงเนี้ยเป็นแหล่งที่มีอาหารที่มีความหลากหลายและมีความอร่อย แล้วก็มีความเป็น unique เนี่ยและมีแหล่งเดินที่สามารถที่เดินด้วยความปลอดภัยเนี่ยผมคิดว่าอันนี้จะทำให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะๆนะครับสำหรับเรื่องของ ราคาเรื่องอะไรผมว่าไม่ใช่ปัญหาหรอกนะเพราะว่าทางกระทรวงพาณิชย์เราก็ช่วยดูกำกับดูดูอยู่แล้วนะครับ
ขณะที่ผู้ประกอบการในย่านนี้สะท้อนนะคะว่าแม้ปัจจุบันจะมีร้านค้ากว่า สามร้อยแปดสิบห้า ร้านแต่จำนวนนักท่องเที่ยวลดลงจากเดิมวันละ สามถึงสี่ หมื่นคนเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการเจอปัญหาค่ะก็เลยเสนอให้รัฐและจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเร่งกำหนดแผนพัฒนาและผลักดันให้ถนนเส้นนี้เป็นเขตเศรษฐกิจสร้างสรรค์เพื่อสร้างเสน่ห์ใหม่และรักษาศักยภาพของย่านนี้นะคะ ฝั่งจุฬาในฐานะเจ้าของพื้นที่ก็ยืนยันค่ะว่าพร้อมสนับสนุนผู้ประกอบการทั้งโครงการลดต้นทุนการจัดการสิ่งแวดล้อมและพัฒนาพื้นที่อย่างยั่งยืนนะคะพร้อมผลักดันการจัดกิจกรรม Night Street Food เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้กลับมามากขึ้นค่ะ พี่เปียกมองยังไงคะกับปัญหาของบรรทัดทองจากที่เคยคึกคักทำไมวันนี้ไม่คึกคักแล้ว
พี่นุ่นพี่นุ่นก็เมื่อกี้ก็บอกแล้วปัญหาหลักคือค่าเช่า
อืม
ปกติแถวนั้นเนี่ยไม่ได้เช่ากันแพงขนาดนี้นะ
ค่ะ
พอมี ร้านอาหารไปลงเยอะๆหรือนักเที่ยวมาเยอะๆเนี่ยราคามันก็เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ไอ้คนทำธุรกิจร้านอาหารที่นั่นเนี่ยก็ต้องเพิ่มราคาของสินค้าของตัวเอง
อาหารก็เลยแพงขึ้นตัวเองเพราะด้วยความที่แบกรับต้นทุนค่าเช่า
ใช่ใช่ความอร่อยเท่าเดิมแต่ราคาเพิ่มขึ้น
คุ้มต่อการไปอร่อยอยู่นั่นไหมมันก็ต้องถามคนจ่ายอะเนาะ
เออ ถามคนจ่ายแล้วคนจ่ายคนไทยเนี่ยพี่เข้าใจว่าโอเคเราอาจจะไป
ค่ะ
บางบางครั้งแต่ไม่ได้ไปบ่อย
อืม
ลูกค้าหลักเขาน่าจะเป็นนักท่องเที่ยว
ค่ะ
เอ่อทำไงนักท่องเที่ยวถึงจะเข้ามาอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องมีอินฟลูเอนเซอร์หรืออะไรก็แล้วแต่แต่อินฟลูเอนเซอร์ต้องมีหลากหลาย
ค่ะ อืม
ประเทศอ่ะ เอ่อพี่ดูอินฟลูเอนเซอร์เมืองไทยที่ทำอาหารนะพี่ไปชิมตามมันตามเขานะ
ค่ะ อืมเป็นไงคะ
พี่ว่าไม่อร่อย
แถวบ้านเรียกไม่ตรงปก
เออไม่ตรงปกไม่ตรงปก
เออ
มันมีหลายเรื่องนะอันเนี้ยแล้วก็เรื่องของเอ่อการความปลอดภัยอันนี้ก็ก็สำคัญ
อืม
แล้วก็ความหลากหลายของสินค้า
ค่ะ
ถ้าเราบอกว่าเราจะเป็น เป็นแหล่งดีๆเนี่ยมันต้องมีสินค้ามากกว่านี้
อ่า
ไม่ไม่ควรเป็นอาหารอย่างเดียวหรือเปล่า
จริงๆถ้าเราเทียบกับเยาวราชมันความต่างมัน
มันเหมือนกันเพราะนั้นเวลาบรรทัดทองบูม
อืม ค่ะ
เยาวราชก็ลด
อ่า
มันมันเรื่องเดียวกันมันเป็น
มันคือกลุ่มลูกค้าเดียวกันไหมคือสายกิน
เดียวกันนั่นแหละ ใช่ปัญหาคือถ้าจะทำให้มันมากขึ้นกว่านี้ต้องมีสายอื่นมามาผสมอ่ะ
อืม อ่า
อันนี้ก็ ผมเข้าใจว่าคนที่ทำธุรกิจที่เป็นร้านอาหารบ้านเรามันเยอะ
ค่ะ
ตอนนี้ปัญหาของคนทำธุรกิจอาหารก็คือสมมุติว่าถ้าเราตกงานเนี่ย
ค่ะ
เราก็ไปขายอาหารนี่แหละง่ายสุดละ
อ่า
มันก็เลยเยอะไปหน่อย
บอกว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่มีหน้าร้านแล้วนะพี่เบียร์เขาขายที่บ้านก็มีแต่พูดถึงค่าเช่ามันขึ้นแล้วมันไม่ลดเนาะ
เออ ขายที่บ้าน ไม่มี
ไม่มีนะแถวบ้านเราไม่เคยเห็น
ไม่มี ไม่เคยแล้วแล้วมันก็จะมีคนคนเข้ามาเสี่ยงเรื่อยๆเขาก็วัดดวงเอาคราวนี้เผอิญว่าคนมันลดลง
อืม ค่ะ
ทำให้คนเพิ่มขึ้นทำยังไง
สภาพคล่องมันหมุนไม่ทันด้วยเนาะอืม
ใช่ ทำให้อาหารอร่อยขึ้นทำยังไง
ค่ะ
คัดหน่อยไหม
อืม
แล้วก็ทำให้สามารถไปที่นั่นน่ะ แล้วมันสะดวกจะเป็นที่จอดรถจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยมันง่าย
ค่ะ อันนี้สำคัญนะ
มันง่ายมาก